สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูป๊อปจะมาสอนทำใบงานภาษาไทย จะเห็นว่ามีรูปเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ มีรูปอะไรเนี่ย อันนี้รูปอะไร รูปไก่ รูปเด็กผู้หญิง มีผมเปีย มีผู้ชายนั่งร้องไห้ รูปมือถือ รูปอะไรเนี่ย ต้นไผ่ งู เต็มไปหมดเลยใช่ไหมลูก ให้หนูสังเกตดีๆนะ ว่าใต้ภาพแต่ละภาพเนี่ยจะมี พยัญชนะไทยอยู่ใช่ไหมลูก เช่นรูปไก่ก็มีกอไก่ รูปเด็กผู้หญิงก็เป็นขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ฉอฉิง จนถึงตอมันตักเลย เต็มเลยใช่ไหมลูก วิธีการทำของอันนี้ก็คือคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่หน้าข้อที่มีความสัมพันธ์ กับภาพที่กำหนดให้1คำต่อ1ภาพ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า อย่างเช่น ข้อแรกไก่ หนูก็ต้องเอากอไก่ที่อยู่ใต้ภาพไก่เนี่ยมาใส่ในคำที่สัมพันธ์กับภาพ ก็คือดูซิตรงไหนมีคำว่าไก่ คำไหนที่สัมพันธ์กับภาพได้บ้าง ครูปั๊บเฉลยข้อแรกเลยละกัน สมมติว่าเจอแล้ว เจอคำว่าหัวไก่ เจอแล้วข้อแรก หัวไก่ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นหนูก็เอา กอไก่มาเขียนหน้าตรงนี้ นี่ อันนี้คือเสร็จ1ข้อ นึกออกไหมลูก คือการเอาภาพ เอาตัวอักษรที่อยู่ใต้ภาพเนี่ยมาเติมหน้าคำที่มีความหมายสัมพันธ์กับภาพนั่นเอง โดย ข้อบังคับก็คือ 1 ตัวต่อ 1 ภาพเท่านั้น หมายความว่าถ้าสมมติหนูเอากอไก่มาเติมในข้อ7แล้ว หนูเอากอไก่ไปใส่ข้ออื่นได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นขีดทิ้งเลย สมมติหนูเขียนกอไก่ไปแล้ว หนูขีดทิ้งเลย ซึ่งหมายความว่าหนูจะเอากอไก่เนี่ยไปเขียนข้ออื่นไม่ได้แล้ว เวลาหนูหาข้ออื่นหนูก็ไม่ต้องมาดูรูปไก่แล้ว เพราะว่าหนูเอาไปเขียนแล้วใช่ไหมลูก นี่ อันนี้คือหลักการ อ้าว ทีนี้ เรามา ลอง ฝึกอ่านคำที่อยู่ในนี้กันดีกว่า เราจะได้ทำได้นะคะ มาอ่านพร้อมกัน ข้อแรกอ่านว่าอะไรเนี่ยลูก ปออาปา ปาไม่เอก ป่า ผอไอไผ ไผไม่เอก ไผ่ รวมกันเป็น อะไรลูก ป่าอะไร ป่า ไผ่ พอหนูอ่านสะออกปุ๊บ หนูก็ขึ้นไปดูรูป อันไหนหน้าที่มันเกี่ยวข้องกับป่าไผ่บ้าง ก็เอาตัวอักษรใต้ภาพนั้นมาเติมตรงนี้ โอเคไหมคะ อ้าว คำที่สอง ปออูปู ปูไม่เอก ปู่ ยออายา ยาไม่เอก ย่า ปู่ย่า คำที่สาม สระอะไรเนี่ยสระโอหรือสระไอคะสระโอ มอโอ โม หอโอ โหคำนี้อ่านว่า โม โห ต่อไปคำที่สี่อันนี้สระอะไรเอ่ย สระอือใช่ไหมลูกมอ อือ มออือมือทออือ ถือรวมกันเป็น มือ ถือ ต่อคำต่อไปคำที่ห้าทออีทีทีไม้เอก ที่ นออา นา รวมกันเป็น ที่นา คำที่หก งออู งูดออุ ดุรวมกันเป็น งูดุ ต่อไปข้อ7หออัว หัว กอไอ ไก ไกไม้เอก ไก่ อ่านว่า หัว ไก่ ต่อไปคำที่8ดออะไรลูกดออี ดี จอไอ ใจรวมกันเป็น ดีใจ เก่งคำที่9ดออู ดู ลอแอ แลรวมกันเป็น ดูแล คำที่10สระอะไรเอ่ยสระเอียอ้าวปอเอีย เปีย คออูคูคูไม้เอก คู่รวมกันเป็นเปียอะไรคะ เปียคู่ ครูป๊อปสอนอ่านแล้วนะทีนี้ก็ ไป ฝึกอ่านอีกรอบนึงแล้วไปหารูปภาพที่สัมพันธ์กับ คำนั้นๆและเอา ตัวอักษรใต้ภาพมาเติมให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆค่ะ